มีนิสัยสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากสำเร็จเราอยากร่ำรวย แต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยทำบางสิ่งได้ การที่เรามีแรงจูงใจในการสร้างความสำเร็จเนี่ยคุณบอกว่ายากแล้วใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราสร้างแรงจูงใจไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถลงมือทำได้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเพราะว่านิสัยที่คุณมีมันไม่ได้สอดคล้องต่อความสำเร็จ สวัสดีครับพี่ออนและทุกท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงจูงใจเป็นตัวจุดประกายให้คุณเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่ว่านิสัยสำเร็จเป็นตัวที่ทำให้คุณทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับคนที่อยู่ในเพจหรืออาจจะเป็นใน TikTok นะครับพิมพ์มาเลยครับว่านิสัยจะทำให้ฉันสำเร็จ เพราะฉะนั้นแรงจูงใจเป็นตัวจุดประกายเริ่มต้นเท่านั้นครับเวลาที่คุณจะจูงใจตัวเองจงสร้างสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมขึ้นมา และในโปรแกรมนั้นถ้าสอดคล้องไปด้วยรางวัล สิ่งที่ต้องทำนะครับ คุณสามารถทำเองที่บ้านได้ คือคุณสร้างเงื่อนไขมาก่อนว่าคุณจะทำอะไร โอเคไหมครับ เช่นสมมติว่าคุณจะไปวิ่งออกกำลังกาย อันนี้เป็นต้น คุณจะไปวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นวันละ สิบ นาที หรืออย่างเช่นตอนนี้โอป้ากำลังหล่อเป้ามวยอยู่นะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเตะมวยที่บ้านได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้ายิมเลยทีเดียว เพราะว่าจิ๊กซอว์โฟมอะไรนี่พร้อมมากเลยนะครับ โอป้าก็อาจจะบอกตัวเองว่า เออ ฉันจะเตะมวยวันละ สิบ นาที อันนี้เป็นต้น หรือฉันอาจจะเตะมวยครึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณทำมาสำเร็จครับ จัดสิ่งที่เรียกว่า Q ครับ C U E ครับ ก็คือรางวัลให้กับคุณ เวลาที่ร่างกายเราเนี่ยอยากจะจูงใจ มัน มันแค่บอกว่า เอ้ย ต้องไปวิ่ง ต้องไปออกกำลังกาย ต้องไปต่อยมวย มันไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าธรรมชาติมันขี้เกียจ ใครรู้สึกว่า เออ จริง เวลาคุณอยากผอม คุณไปวิ่งไหมครับ หรือว่าคุณอดอาหารเอา สวัสดีครับพี่ติ๊กกี้ ถ้าเลือกได้คุณอยากอดอาหารมากกว่าไปวิ่งด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าการวิ่งเนี่ยมันไม่ดูทรมานเหมือนการอดอาหาร แต่คุณอยากจะอดอาหารมากกว่า หรือกินอาหารให้น้อยลง เพราะว่าอะไรครับ มันปวดเนื้อปวดตัว มันเหงื่อไหลใครย้อนเดี๋ยวหน้าฉันไม่สวย เดี๋ยวปากซีด เดี๋ยวเดี๋ยวแป้งมันหลุด เออ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ เราไม่อยากจะแปะเปื้อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างโอป้าเหมือนกันครับ จริงๆเนี่ยก็อยากจะไปยิมมวย แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของโควิดด้วย และส่วนหนึ่งก็คือตัวเราก็ต้องเปื้อน และเวลาเปื้อนมันมาขึ้นรถอีก มันก็เสี่ยงในเรื่องของโควิดถูกไหมครับ เพราะว่าเราเจอใครมากมายไม่รู้ในยิม ก็เลยทำให้โอป้าเนี่ยต้องหล่อเป้ามวยนะครับ ตอนนี้เอาปูนเทนะครับ สวัสดีครับผอ.นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ โดยสรุปอันแรกนะครับ แรงจูงใจจะทำให้คุณเริ่มต้น แต่นิสัยต่างหากที่จะทำให้คุณไปต่อได้นะครับ และคนสำเร็จเขามีนิสัยอะไรกันโอป้าที่มันทำให้พวกเขาสำเร็จจนวันนี้ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างเช่นทิมคุกนะ หรือแม้แต่บิลเกตนะ ตื่นเช้ามากนะครับ ในการที่จะเข้าออฟฟิศ สวัสดีครับพี่หมอนะครับ ตื่นเช้ามากในการที่จะเข้าออฟฟิศ และแน่นอนสิ่งสำคัญคือ ที่คนสำเร็จทำนะครับ มันเป็น routine ที่เรียกว่าการตื่นนอนแต่เช้า เพื่อมาขอบคุณตัวเองก่อนอันดับแรก หลังจากนั้นก็เติมอาหารสมอง ค้นพบเลยว่าตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งที่มันเป็น routine ของคนสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลั่นกรองหลายๆคนที่มันคล้ายๆกัน เช่นนะครับ ตื่นเช้ามาเขาจะขอบคุณตัวเอง ตื่นเช้ามาเขาจะอ่านหนังสือหรือออกกำลังกาย หรืออ่านหนังสือพิมพ์ที่เป็นธุรกิจเศรษฐกิจ แต่ไม่ใช่เป็นพวกข่าวการเมืองนะครับ เขาจะอ่านหนังสือพิมพ์ก่อนนะซึ่งต่างประเทศก็อ่านหนังสือพิมพ์หรืออาจจะเปิดอีเมลอันนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือนิสัยนะครับที่เขามียกตัวอย่าง ตอนที่โอป้าทำงานอยู่ซัมซุงนะครับโอป้าตื่นเช้ามาปุ๊บก็ต้องเปิดเมลก่อนเช่นเดียวกัน มันเหมือนกับคุณสร้าง routine อะไรบางอย่าง แต่ใน routine นั้นคุณจะมีเงื่อนไขของสิ่งที่เรียกว่ารางวัล อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแรงจูงใจ มันจะทำให้คุณเนี่ยอยากทำครับ นั่นก็คือรางวัล รางวัลในที่นี้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นักหนายกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเนาะ อย่างโอป้าเป็นคนที่ชอบดูภาพยนตร์ในการแอคชั่นมากหนังเทพเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอป้าก็จะบอกกับตัวเองว่า ถ้าฉันทำงานนี้สำเร็จ ฉันจะดูภาพยนตร์ และก็ดูจริงๆครับ ดูจนจบเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัดเกินไป บางครั้งเนี่ยเราจี้ตัวเองให้มันอึดอัดเกินไป มันจึงไม่อยากจะทำเป้าหมายให้สำเร็จซะทีเดียว สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งทำไมเราถึงทำเป้าหมายไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกอึดอัดขอบคุณค่ะผอ.เพราะเรารู้สึกอึดอัด คุณลองคิดดูสิ เวลาที่พ่อหรือแม่บังคับคุณ คุณอยากจะทำไหม หรือเวลาที่แฟนคุณบอกว่า เฮ้ยไปชงกาแฟให้หน่อย ทุกเช้าต้องชงกาแฟให้ฉันเนี่ย เนี่ยแฟนแบบใช้คำพูดแบบเนี้ย มันรู้สึกเหมือนโดนบังคับ คุณอยากทำไหมครับ ก็ไม่อยากทำ อะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นเชิงบังคับไม่อยากทำครับ แม้แต่ในงานประจำ เวลาที่คุณสั่งลูกน้องออกไป แล้วเฮ้ยแกฉันบอกให้แกไปออกพื้นที่นี้แกไม่เข้าใจเหรอ ฉันบอกให้แกส่งงานตอนนี้ทำไมแกไม่ส่ง แต่เปลี่ยนใหม่ครับ คุณบอกลูกน้องว่า โอเค แกตามสบายเลยนะ อยู่ในพื้นที่เนี่ยออกตลาดให้เต็มที่คุยกับลูกค้ากลับตอนไหนก็ได้ ก็แค่ส่ง report ฉัน แล้วแกก็ไปทำสิ่งที่แกชอบได้เลย เห็นไหมครับคำพูดที่แตกต่างกันนั่นก็หมายถึงว่า คุณจูงใจคนที่จะทำให้คุณแตกต่างกัน ไอ้เจ้ายักษ์จินนี่ในตัวคุณเนี่ยมันต้องการการจูงใจอย่างสูงครับ เพราะฉะนั้นแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกของคุณเหมือนกัน มันก็ให้รางวัลเหมือนกันครับ เวลาที่คุณเนี่ยจะต้องไปลดน้ำหนักแล้วต้องออกไปวิ่ง แล้วคุณไม่ยอมวิ่ง รางวัลของมันคืออะไรครับ ได้นอนดูหนังชิลๆสบายๆ เอารีโมทมาสิ อ้าว เอารีโมทกลับมา เอารีโมทกลับมา สวัสดีครับทุกคน เอารีโมทมาหน่อยเดี๋ยวฉันจะปรับทีวีนู่นนี่นั่น นอนสบายๆ กินป๊อปคอร์นอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องไปวิ่ง ก็นอนดูซีรีส์สบายไป นั่นก็คือรางวัลเช่นเดียวกันครับ รางวัลที่คุณไม่ต้องทำอะไร รางวัลที่คุณรู้สึกสบาย หรือบางครั้งคุณต้องเข้ายิมเพื่อไปไปปั้นหุ่นให้มัน fit smart คุณก็ไม่ยอมไป รางวัลของคุณคืออะไรครับ โอ้โห สั่งไอติมมากินที่บ้านดีกว่า สั่ง Grab ดีกว่า สั่งน้ำชาเขียวอร่อยๆมากินดีกว่า ใส่ชีสด้วย รางวัลคุณคืออะไรครับ ได้กินของอร่อยไม่ต้องปวดเนื้อปวดตัว เพราะสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราไปยิมเราเป็นยังไงครับ โอ๊ยปวดเนื้อปวดตัวเต็มไปหมด โอ้โห กูไม่น่าแบบไปยิมเลยเนี่ยปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยเนี่ย เราก็เริ่มบ่น และแน่นอนครับ รางวัลนะครับของคุณก็คือการนั่งอยู่บ้านสบายๆ คุณคิดว่าธรรมชาติของสมองชอบเสียพลังงานไหมครับ ไม่ชอบนะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เปรียบเทียบเหมือนกัน ไปวิ่งก็ไม่ชอบ ไม่ชอบ แต่ว่าถ้าลดอาหารยังพอได้ หรือถ้าเกิดว่านอนอยู่บ้านแล้วปรับอาหารที่กินเป็นอาหารทดแทน อันนี้ยังพอได้ ถ้าจะต้องลดน้ำหนัก อันนี้เป็นต้น หรือถ้าบอกว่าวันนี้ อ่ะ พี่ครับ อ่านหนังสือสองเล่มนี้หน่อย คุณก็จะบอกเฮ้ยแม่งมันเยอะเกินไป แต่ถ้าวันนี้บอกใหม่ครับ คุณอ่านหนังสือให้ป้าได้ไหม วันละสองหน้าก่อนนอน ใครทำได้ครับ อ่ะสมมตินะ ถ้าเปลี่ยนใหม่ เมื่อกี้โอป้าบอกว่าอ่านหนังสือสองเล่มนี้ให้จบหน่อย ภายในสัปดาห์หนึ่ง คุณก็บอกแม่งโคตรเยอะเลย ถึงแม้มันจะเล่มบางแค่ไหน แต่วันนี้โอป้าเปลี่ยนใหม่ สวัสดีครับ พี่ช่วยอ่านหนังสือวันละสองหน้าให้โอป้าได้ไหมครับ อันนี้เป็นต้น ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยใครคิดว่าเต็งทำได้ครับ พี่ช่วยอ่านหนังสือวันละสองหน้าให้โอป้าได้ไหมครับ ใครคิดว่าทำได้พิมพ์ทำได้ครับ ใครคิดว่าเต็งทำได้ครับ พิมพ์เลยครับว่าทำได้ และแน่นอนครับ เวลาที่เราจะหลอกจิตใต้สำนึกให้ทำบางอย่าง หลอกด้วยสิ่งเล็กๆ พฤติกรรมเล็กๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะลดน้ำหนัก อย่าไปตั้งใจลด ห้ากิโล สิบกิโล มันไม่ได้หรอก มันดูเยอะ มันดูเหนื่อย หรือต้องลดข้าวเยอะเนี่ย มันก็ทำไม่ได้ครับ คุณต้องค่อยๆถอยลง ถอยลง โอเคไหม ค่อยๆถอยลง ถอยลง แล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า ถ้าคุณอยากจะโปรแกรมให้ตัวเองมีนิสัยสำเร็จนอกจากคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆแล้ว ข้อต่อมาครับ ทำซ้ำๆนะ ข้อต่อมาครับ เมื่อกี้เริ่มจากสิ่งเล็กๆแล้ว คราวนี้ทำซ้ำๆครับ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำซ้ำแล้วคุณได้รางวัลที่คุณพึงพอใจ อันนี้จิตใต้สำนึกจะ yes and more จิตใต้สำนึกของเรานะครับ หรือ unconscious mind มีหน้าที่ yes and more ให้และให้มากกว่า ในสิ่งที่เราร้องขอ และอาจจะไม่ได้ร้องขอ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันรู้สึกพึงพอใจว่าคุณทำอะไรบางอย่างได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น อายกตัวอย่างนะ สมมติว่าวันนี้คุณทำคลิปวิดีโอสำเร็จ เย้ วันนี้ฉันสำเร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้ฉันจะกินกล้วยบวชชีสักถ้วยนึง อ่ะ ก็ได้ครับ คุณกินเข้าไป มันพอใจครับ พรุ่งนี้เอาใหม่ครับ เฮ้ย พรุ่งนี้ฉันไลฟ์สด ถ้าเกิดว่ามีคนดูไลฟ์สดเยอะเนี่ย ฉันก็จะดูซีรีส์สักประมาณสักสิบนาทีก็แล้วกัน อ่ะ หรืออย่างเช่นโอป้าเนี่ย โอป้าชอบดูมวยใช่ไหมครับ คือชอบดูมวยอ่ะ ปกติเนี่ยเราจะคิดว่าเออถ้าเราดูอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความรู้คงจะเสียเวลาชีวิต แต่อย่าให้คุณรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ เทคนิคสำคัญนะในการจูงใจให้ตัวเองมีนิสัยสำเร็จคือว่างให้เป็น อย่ารู้สึกผิดเวลาว่างนะครับ อย่ารู้สึกผิดเวลาที่ต้องทำอย่างอื่นที่มันอาจจะไม่ใช่แค่ความรู้ แต่ว่ามันก็ควรอยู่ในลูปที่มันเหมาะสม ก็ไม่ใช่ว่าดูซีรีส์ยาวทั้งวันจนแบบแหมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่อย่างเช่นนะครับของโอป้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันไหนโอป้าสอนคอร์สออนไลน์เยอะๆและรู้สึกเหนื่อย โอป้าก็ไม่ดันทุลังครับ โอป้าก็จะบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันจะดูมวย สิบนาที ก็ดู สิบนาทีจริงๆครับ นั่นคือเราให้รางวัลในสิ่งที่เราชอบ อ่ะวันนี้กินกล้วยบวชชีจริงๆด้วยนั่นไงนะครับ เหมือนมีตาทิพย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณกินมันเล็กๆ แล้วกินมาซ้ำๆ อันนี้จิตใต้สำนึกจะชอบมาก โดยเฉพาะถ้ามีรางวัลครอบไปด้วยนะครับ กินนะ กินเล็กๆ ทำเล็กๆ ทำซ้ำๆนะครับ ทำเล็ก ทำซ้ำ และให้รางวัล อ่ะ พิมพ์พร้อมกันครับ ทำเล็ก ทำซ้ำ ให้รางวัล สามอย่างนี้ก็จะช่วยจูงใจให้คุณมีนิสัยสำเร็จ จริงๆแล้วเนี่ย ศาสตร์ด้านความสำเร็จเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ แต่ว่าวันนี้แบ่งปันประมาณสัก สามสี่ ข้อก่อนนะครับ ว่ารู้สึกผิดว่าว่างไม่เป็นไรครับ มันรู้สึกผิดว่าว่างไม่เป็นไรครับพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณว่างเป็น มันไม่ใช่เรื่องผิดเลย เช่นบางครั้งคุณอยากจะออกกำลังกาย บางครั้งอยากจะดูเดอะสตาร์บ้างล่ะ บางครั้งอยากจะนอนหลับพักผ่อน บางครั้งเนี่ยอยากจะกินเค้ก บางครั้งอยากจะไปท่องเที่ยว ทำเถอะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีต่อใจ อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ช่วยให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้ ทำเล็ก ทำซ้ำ และให้รางวัลมัน รางวัลไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เงินทอง แต่อาจจะเป็นการกินของอร่อยๆก็ได้ อ่ะ คุณชอบกินอะไรครับ บอกโอป้าหน่อย อย่างโอป้าชอบกินกุ้งเผา กินน้ำตก รู้จักไหมน้ำตกหมูอ่ะ นะ แต่ว่าหมูต้องสุกนะครับ น้ำตกหมูนะครับ หรือหมูกระทะ อันนี้โอป้า <laughs> คือโอป้าชอบกินหมูกระทะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีพวกปิ้งย่างเกาหลี จะชอบมาก และนานๆทีก็จะเป็นชาเขียวชีสนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกิน เพราะรู้สึกเวลากินเหมือนกับท้องมันอืดนะครับ เออ ท้องมันอืด แต่ก่อนกินบ่อยอยู่ เดี๋ยวนี้แบบกินแล้วมันท้องอืดไม่แน่ใจ อะไรนะ ชอบสปาเกตตี้ เออ โอ้โห กุ้งอบวุ้นเส้นพูดซะน่ากิน <laughs> ผอ.พูดซะอยากกินเลย สวัสดีครับพี่การปันสุข ผอ.พูดซะอยากกินเลยนะครับ อะไรนะ ชอบกินไอติม เออ โอป้าก็ชอบเหมือนกัน คือชอบกินไอติมช็อกโกแลต อืม สวัสดีครับพี่อ้อย อ่า เยี่ยมครับ ทำเล็กๆ ทำซ้ำ ให้รางวัล เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านของคุณ อยากได้การบ้านไหมครับ ใครอยากได้พิมพ์เลยว่าอยากได้ <laughs> เฮ้ย มีการบ้านด้วยนะ สอนฟรีแต่มีการบ้าน ใครอยากได้พิมพ์เลยว่าอยากได้ครับ การบ้านของคุณวันนี้ เขียนสิ่งที่คุณอยากจะ challenge ตัวเองออกมา หนึ่งเรื่อง จากนั้นเลือก detail ของมันออกมาอย่างน้อยหนึ่งอย่าง อ่า สิ่งที่คุณจะ challenge เช่น คุณบอกว่าคุณอยากจะ challenge เรื่องการไลฟ์สด จากนั้นเลือก detail ที่คุณจะทำแบบเล็กๆมา เริ่มจาก ห้า นาทีได้ไหมครับ เช่นสมมุติว่าคุณอยากจะ challenge เรื่องการออกกล้องไลฟ์สด คุณก็ challenge ด้วยการทำที่ ห้า นาที เช่นไลฟ์สดแค่ ห้า นาทีก่อน อันนี้เป็นต้น แล้วหลังจากนั้นคุณก็หารางวัลที่คุณชอบครับ เช่นไอติม ขนม ดูซีรีส์ หรือนอนหลับ เฮ้ยนอนหลับก็เป็นรางวัลนะครับ หรือบางครั้งคุณอยากจะอ่านหนังสือเล่น คือบางคนน่ะ การว่างของเขาก็อาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่เป็นสาระ ซึ่งมันก็ไม่ผิดเนาะ มันแล้วแต่พี่ชอบเลย จะเป็นของกิน จะเป็นการนอนหลับพักผ่อน การสวดมนต์ การนั่งภาวนา หรือจะเป็นการช้อปปิ้งที่คุณชอบ อันนี้ก็ได้นะ จะเป็นการช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นการบ้านของคุณทำได้ไหมครับ ใครคิดว่าสามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วเมื่อคุณ list ออกมาทั้งหมดนี้แล้ว ทำสิ่งนี้ต่อเนื่องนะครับ ลองดูนะ เจ็ดวัน เจ็ดวันแรกเนี่ยทำเริ่มต้นที่ ห้า นาทีครับ จากนั้นเนี่ยพอวันที่ แปดถึงสิบสี่ เริ่มต้นทำที่ สิบ นาทีได้ไหมครับ อ่ะ สมมุติว่าคุณออกกล้องก็เปลี่ยนจากออกกล้องเป็น ห้า นาที เป็น สิบ นาที หรือสมมติว่าอาทิตย์แรกคุณจะลดน้ำหนักใช่ป่ะ คุณเคยกินข้าวเนี่ย ห้าทัพพี อาทิตย์แรกคุณอาจจะกิน สี่ ทัพพี อาทิตย์ถัดไปคุณค่อยกิน สาม ทัพพี คือลดปริมาณลงมา แบบนี้ได้ไหมครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาก็จาก ห้า นาที ค่อยไล่เป็น สิบ นาที ถ้าเป็นอาหารนะ ก็เป็นข้าว ห้า ทัพพี เป็น สี่ ทัพพี เป็น สาม ทัพพีในอาทิตย์ต่อไป ทำทั้งหมดนี้ สิบสี่ วันไหวไหมครับ ไหวไหม ใครไหวพิมพ์มาเลยครับว่าไหว อืม ใครไหววัยรุ่น อ่ะ ใครเป็นวัยรุ่นพิมพ์มาเลยว่าไหว <laughs> เอารีบพิมพ์เลยนะครับ ใครคิดว่าไหวพิมพ์เลยครับว่าไหว โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ คนที่อยู่ในเพจก็ไม่ยอมแพ้เพื่อนนะครับ สวัสดีครับพี่สำราญ พี่สุภาวิตานะครับ เยี่ยมครับ นิสัยสำเร็จจะทำให้ฉันสำเร็จนะครับ อย่างที่บอกเนาะ แรงจูงใจเป็นตัวเริ่มต้น นะ โอเคไหม อ่า ได้เลยครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับ อ่า แรงจูงใจเป็นตัวทำให้คุณเริ่มต้น แต่นิสัยสำเร็จจะเป็นตัวทำให้คุณเนี่ย มั่นคง มันดูช้าครับ แต่ว่ามันมั่นคง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยอยากสำเร็จกับการที่เราปลูกนิสัยสำเร็จไม่เหมือนกันนะครับ อยากสำ อยากมีนิสัยสำเร็จกับปลูกถ่ายนิสัยสำเร็จ วันนี้โอป้ากำลังให้การบ้านคุณในการปลูกถ่ายนิสัยสำเร็จ โดยการทำให้คุณเนี่ย challenge ตัวเอง เจ็ด วันแรกก่อน อะไรเล็กๆ เจ็ด วันแรกทำไปเลยครับ แล้วเพิ่มปริมาณอีก เช่นสมมติว่าวันนี้คุณวิ่ง หนึ่ง กิโล อาทิตย์หน้าคุณวิ่ง สอง กิโล โอ้โห มันง่ายมากใช่ไหมครับ เวลาที่คุณจะทำให้จิตใต้สำนึกรับใช้คุณ อย่าใช้งานมันหนัก เพราะมันไม่ชอบ เพราะว่าธรรมชาติคนก็ไม่ชอบถูกใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยทำเป้าหมายได้สำเร็จมากขึ้น โอเคไหมครับ ส่วนในตอนเย็นนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังเปิด Pre-order นะครับ สมุดโชคดีหรือ Lucky You ครับ เป็นสมุดที่ cover ในด้านของการทำเป้าหมายให้สำเร็จ บวกโปรแกรมจิต ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน สุขภาพ ความรักนะครับ หรือแม้แต่การงานของคุณนะครับ รวมถึงมีในเรื่องของคำคมแรงบันดาลใจแทรก มีในเรื่องของการโปรแกรมจิตแทรกนะครับ มีในเรื่องของเป้าหมาย มีในเรื่องของตัวเลข หรือ fact ยอดขายของคุณนะครับ ซึ่งมันปนกันหลายอย่างมาก ซึ่งมันเกี่ยวมากครับว่าคุณจะต้องทำมัน บางครั้งคุณมีเงินแต่ไม่มีความรักได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะนะบางครั้งคุณมีเงินแต่ไม่มีสุขภาพที่ดีได้ไหมครับ ก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจำเป็นต้องครบกัน และสมุดโชคดีนี้หรือ Lucky You นะครับ มันทำงานกับคุณไปตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ครับ และนี่เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่มีเป็นสมุดเกี่ยวกับ Planner Book ขึ้นมานะครับ และเป็น Planner Book ที่พิเศษมาก เพราะมันไม่ได้เหมือนที่อื่นที่มี schedule เวลา แน่นอนครับที่อื่นอาจจะ list schedule เวลาเยอะและยาวมากๆ ไม่จำเป็นครับ สิ่งที่โอป้าได้ค้นพบเลยจากการที่ตัวเองทำ schedule เลื่อนเวลานี้นะครับ ก็จะเอามาใส่ให้กับสมุดตัวนี้ เพราะว่าโอป้าจะใช้เองด้วยนะครับ และข่าวดีของคุณคือ คนที่ซื้อสมุดเล่มนี้คุณจะได้ audio เกี่ยวกับ Success นะครับ แบบฟรีๆ สามสิบ อี พี เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของคนสำเร็จระดับโลกนะครับ ที่โอป้าแปลไทยเป็นไทยให้แล้วนะครับ เออ คือจริงๆ มันเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับ แปลให้ละเป็นภาษาไทยนะครับ ที่คุณเข้าใจง่าย สามสิบ อี พี ครับ และข่าวดีของคุณคือ ถ้าเกิดคุณ pre-order สมุดโชคดีนะครับ ก่อนสิ้นเดือนนี้เรามีฟรีบัตร webinar ให้นะครับอ่าเรามีฟรีบัตร webinar ให้นะครับ ทั้งหมด สอง ใบ คุณสามารถเลือกเข้ารอบไหนก็ได้ครับ อย่างเช่นรอบหน้าก็มีวันที่ สี่ ธันวาและ ห้า ธันวา สี่ เนี่ยเป็นเรื่อง video content วันที่ ห้า ธันวาเป็นเรื่องเกี่ยวกับจับมือจับมือนะครับ มือใหม่เนี่ยทำ TikTok นะครับ รวมถึงมี CapCut ด้วยในช่วงท้ายนะครับ แล้วก็มี story content ในช่วงท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับวันที่ ห้า นะครับ หมายความว่าคุณได้บัตร webinar อีก สอง ใบ แถมมี audio อีกมูลค่า พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาน่ารักมากครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราแถมบัตร webinar สอง ใบแถม audio ด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์โอเคไหมครับ โอเคขอบคุณครับนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในช่องทางของ YouTube นะครับ หรือว่าของเพจโอปป้าอิสานก็ inbox หรือว่ากด ไลน์ แอดนะครับ ตามที่คุณเห็นหน้าจอนี้ได้นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นครับสำหรับตัวของแถมพิเศษของเรานะครับ ที่เป็นบัตร webinar สองใบเลย สวัสดีครับอ่าน้องบัวลำพูใช่ไหมครับ สวัสดีครับ บัตร webinar นี้คุณใช้ได้ภายในปีหนึ่งนะครับสองครั้งก็คือเราแถม สอง บัตรนะครับ เลือกเข้าได้เลยนะครับ โอเคไหมเลือกเข้าได้เลย รอบหน้ามี สี่ กับ ห้า ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้า สี่ กับ ห้าธันวาคุณก็รอรอบมกราอันนี้โอเคนะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ได้ปีหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ใช้มันนะครับ แต่แน่นอนครับคุณจะอยากใช้มัน แน่นอนครับ คุณอยากจะอยากใช้มัน เพราะว่าลูกศิษย์ที่เรียนกับเราหลายคนนะ แม้จะเรียนคอร์ส เก้าสิบเก้า ทำเงิน หก หลักได้นะครับ เยอะมากเลย แล้วก็มีหลายคนมีผลลัพธ์ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นคลิปไวรัลนะครับ อ่า คลิปไวรัลคลิปเนี่ยนะครับ ขอแค่คุณตั้งใจทำการบ้านนะครับ พัฒนามัน ไม่เก่งไม่เป็นไร ขอคนจริง ๆ ก็พอ โอเคไหมครับ มีใครวันนี้สรุปให้เพื่อนฟังหน่อย ลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยครับ ว่าวันนี้โอป้าสอนอะไรคุณ ข้อหนึ่งอะไรครับ แรงจูงใจเป็นตัวเริ่มต้น แต่นิสัยจะทำให้คุณสำเร็จ อะไรอีกครับ อะไรอีกครับ อันที่สองอะไรอีกครับ เขียนเป้าหมายใหญ่ของคุณออกมาหน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ซอยเป้าหมายคุณและให้รางวัลกับเขาซะ นิสัยที่มีแรงจูงใจในด้านของรางวัล จะทำให้คุณทำบางอย่างให้เกิดขึ้น จากนั้นข้อต่อมาครับทำสิ่งเล็กๆ โดยการซอยเป้าหมายคุณมาก่อนนะครับ เป้าหมายคุณอย่างเช่นออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก หรือแม้แต่การทำรูปร่างให้ดี หรือจะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ เริ่มจากทำเล็กๆ แล้วทำซ้ำมันลงไป แล้วให้รางวัลมัน วันนี้มีใครคิดว่าโอ้โหได้ key แพงเยอะมากเลยพิมพ์เลยครับว่าเออฉันได้ key แพงพิมพ์เลยครับว่าเออฉันได้ key แพงโอปป้าอิสานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าใช้จิตใต้สำนึก อืมน่ารักมากโอ้โหพี่ พี่ติ๊กเก่งมากเลยพี่ติ๊กบอกว่า อันนี้พี่ติ๊กสรุป key ให้เราด้วยนะครับ อีก key หนึ่งอย่าใช้งานจิตใต้สำนึกมากเกินไป เพราะว่ามันไม่ชอบใช้พลังงาน มันชอบอะไรที่สบายๆ feel good และข้อสุดท้ายครับของ key แพงในวันนี้ ก็คือว่าว่างให้เป็นอย่ารู้สึกผิดเวลาที่คุณต้องพักผ่อน อย่ารู้สึกผิดเวลาที่คุณจะต้องแบบไปกินไอติม หรือแบบวันนี้แบบจะดูซีรีส์อย่ารู้สึกผิดครับ ให้คุณรู้สึกสบายๆกับการออกคำสั่งกับจิตใต้สำนึก เพราะจิตใต้สำนึกของเรามันเหมือนเด็กห้าขวบ คุณต้องเล่นสนุกเข้าไว้ โอเคไหมครับ คุณต้องเล่นสนุกเข้าไว้ เขาชอบความ feel good ชอบความสบาย และนี่ก็เป็น NLP นะครับ ที่สอนคุณแบ่งปันคุณด้วยภาษาเข้าใจง่าย โอปป้าอิสานนะครับ เรียนจบ Master Coach NLP แล้วก็ Certified Coach Trainer มานะครับ ยินดีรับใช้ทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน เก้าโมงครึ่งตอนเช้านะครับ สวัสดี